สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะครับเป็น Honda City นะครับ ลูกค้าได้มาทำการติดตั้งนะครับ เป็น projector BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับ พร้อมกรอบวงแหวนนะครับ เดี๋ยวมาดูแสงนะครับ เปิดไฟครับ อันนี้จะเป็นกรอบวงแหวนนะครับ คันนี้ลูกค้าใส่ daylight เค ห้า เลยนะครับ ฉุกเฉินนะครับ ไฟเลี้ยวครับ อ่าอันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ปิดไฟต่ำครับ นะครับไฟต่ำนะครับจะเป็น projector BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับ ขนาดเลนส์ลูกแก้วนะครับ สามจุดสอง นิ้วนะครับ ไฟสูงครับ projector ทุกตัวนะครับจะเป็นไฟ xenon สูงต่ำในตัวนะครับเดี๋ยวดูแสงหน้ารถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกตัวรถในในตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ สนใจนะครับ งานติดตั้งดีๆเนี่ยนะครับ ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ บี ที Premium Auto Xenon นะครับ จากทีมงานช่างหมีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ